มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ป้านางกำลังนั่งกินข้าวอยู่ค่ะ ป้าวันมาแล้วค่ะ
ได้หยังกิน
เออ
กับปลาแดกบ่
อย่าบอกแบบนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีติล่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ป้าวันกะไปธุระมาแหละค่ะ โอ้ย น้ำตาไหลเลยถืกแดด
อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอา กินข้าวค่ะ กินข้าว
บ่ กินข้าวกับหยัง คือมีแต่ตอนปลาแดกแต่
เว้าดีๆ เว้าดีๆ เว้าอีหยังเนี่ย
คนอีหยังจักสิมักปลาแดกปานนี้
เว้าดีๆ
ตำให้มันดีกว่านี้ได้บ่ โอ้ย น้ำตาไหล
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป้านางกำลังกินอยู่ค่ะ อาจจะเป็นภาพที่บ่สวยงามปานใดนะคะ
กินอยู่ใกล้ๆ แมงวันนี่ล่ะ
ป้าวันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
บ่
แม่ใหญ่นี่
บ่ ก็บ่อยากจะกินจังไดล่ะ โอ้ย น้ำตาไหล
นี่จ้า
ไปเก็บบักเขือในสวนมัน
บักเขือในต้น
โอ้ย เมื่อวานนี่เห็นอยู่ยามมื้อแลง
จังไดครับ
เป็นตะแกงเขียวหวานเนี่ย
เดี๋ยวป้านางกินข้าวต่อค่ะ ป้านางกินข้าวต่อก่อน
หอมแก้มแน่ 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 มา มาหอมแก้ม มาหอมแก้ม เฮ้ย บักอันนี้ก็แท้ๆ เลยนี่ โอ้ย มาหอมแก้ม มาหอมแก้ม มาดูสิ มาหอมแก้ม
บ่แม่นแข่งป้านางค่ะ แข่งบ่าวโทนค่ะ
อ่ะ หอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มก่อน หอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน เอาหอมแก้มป้านาง หอมแก้มป้านาง หอมแก้มป้านางจังใดก็บ่หอม <laughs> ให้หอมจังใดก็บ่หอม หอมแก้ม หอมแก้มก่อน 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 แชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ย จักอีหยังหรอกเว้ย บ่เอา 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 ก็ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแบ้น้อย ช่องทองพูนแบ้น้อยเด้อค่ะ ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง โอ๊ย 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 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ
กดอิหยังอีก กดข่า สับตะไคร้
ไปนอนก่อนค่ะ
กดข่า สับตะไคร้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย มันกัดนิ้วมือเจ็บแฮงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ย ห่วย <laughs> ได้ยินหยัง โอ้ย มาหอมกัน มาหอมกันเร็วๆ มา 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 มาหอมแก้มกันก่อน หอมแก้ม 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 หอมแก้มก่อน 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 หอมแก้มอยู่ไส หอมแก้ม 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 หอมแก้มก่อน <laughs> หอมแก้มป้านาง ไปหอมแก้มป้านาง ไปหอมแก้มป้านางหน่อย หอมแก้มป้านางก่อน รู้ไหม รู้ไหม สวัสดีครับเป็นไหม ทำไมซนอย่างนี้ หืม อย่าซนได้ไหม
ต่อ เอาผ้าชุบน้ำ
อย่าซนได้ไหม
เช็ดหู
เอาหอมแก้ม หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้ม
มีการ <laughs> หน้าใหญ่แฮง เต็มกล้องหมด
ไหนหอมแก้มป้านางก่อน หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน บ่เอา บ่เอา มาหอมแก้มก่อน หอมแก้ม
ใส่ว่าสิไปเก็บเห็ด เจ๊
ติดต่อเขา เขาบ่ทักตอบมาก็เลยบ่ฮู้
ฝนตก มันสิออกอยู่บ่เห็ด
อ๋อ นี่วันนี้มันอ้าว อบอ้าวแล้วมันสิออก
อบอ้าว
หอม หอมแก้ม หอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
มีการหันมาเบิ่ง
หอมแก้มก่อน เอาหอมแก้ม หอมแก้ม หอมแก้มเฮ็ดจั่งใด
หมู
<laughs>
หมู หมูน้อย
หอมแก้มป้า
หอมแก้ม
ป้าก่อน หอมแก้มป้าก่อน หอมแก้มก่อน
หอมก่อนอะ หอม หอม หอม
หอมแก้ม
หอมแม่ โอ้
หอมแก้มก่อน
สีหน้า
หอมแก้ม อย่าทำหน้าอย่างนี้ หอมแก้ม หอมแก้ม
สีหน้า นี่ หอมแล้ว
มื้อนั้น
จะความค่ะ จะความ
มื้อนั้นให้แม่ใหญ่ปานี่อุ้มหอมจังใด จับมาใส่แก้มมันก็แหนออก
อยากลงบ่
เดี๋ยวจะพาไปนอน
ยังไม่ให้นอน ยังไม่ได้ขี้เลย ไอ้หมู กินแล้วยังไม่ขี้เลย
ขี้แตกก่อนนะ เอ้า
ที่ไหนจ๊ะ
ที่ชลบุรี เห็นอยู่ชลบุรี พัทยา กดข่าตะไคร้
กดข่าตะไคร้
กดข่าตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน
สับข่าตะไคร้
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 กดกระดิ่งแจ้งเตือน นี่แหละ นอนท่าหมูหัน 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 ถอย ถอยลูก ถอยลูก หอมแก้ม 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 เหี่ยวแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว
จอบอยู่นี่
โอ๊ย
มันหน มัน โอ๊ย มันจะเอามันลงไปปล่อยมัน หัดไปขี้ไปเยี่ยวให้ตรง ให้เป็นนะ
อย่า นั่นลอยเด้ เด้นี่ ลอย กัด ผ้าอย่างเดียวบ่พอ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมูน้อย สวัสดีครับ หมูน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมูน้อย สวัสดีครับ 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 หมูน้อย
เขาคือใส่แต่เสื้อให้หมา เขาบ่ใส่กางเกงให้มัน
ใส่ผ้าอนามัยมันอยู่ เวลามัน
มีอยู่บ่
ก็สิมีตัว มีเสื้อผ้าก็สิมีผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยหยังล่ะ หมาสิไปใส่แบบใด
ใส่แบบผ้าแพมเพิร์ส ใส่แบบผ้าแพมเพิร์ส ใส่แบบผ้าแพมเพิร์ส
ป้านางฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ใส่แบบผ้าแพมเพิร์ส
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านาง กดติดตาม
หมาน้อยตัวนี้มัน
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อจ้า ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนำ ช่องทองปูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ของบ่าวโทน เอาเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมักย่องแล้ว เริ่มมักย่องแล้ว นั่น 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 เริ่มมักย่องแล้ว เริ่มแล้ว อ้วนเด้อค่ะ
เฮ็ดหยังนี่
อ้วนเสย
เฮ็ดหยังนี่
อ้วนไวแฮง
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่
จ้ะ
เฮ็ดหยังนี่
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
บักคุรุ บักคุรุ